อ่าสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้อยู่ผมโมแล้วครับพี่เฮงครับกับรายการฟุตบอลรีแอคนะครับผมต้องบอกว่าวันนี้เรามาเยือนแมนยูนะแบบ
ครับ
ชิวๆเพราะว่าแชมป์นี่เป็นของลิเวอร์พูลไปแล้วแทบจะ
เออ อ่า
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ประมาณเก้าสิบสี่จุดกว่า
ผมให้ เก้าสิบเก้า เลย
อ่าเก้าสิบเก้าเลยใช่ไหม
เออเก้าสิบเก้า เลยแล้วกันแล้วก็วันนี้ก็ คือมันศึกศักดิ์ศรีแล้วกันเพราะเด็กแมนยูนี่ถ้าเกิดว่าเขาชนะเขาก็คงโม้ล่ะเออเราเราแพ้ไม่ได้นะครับผมก็มาดูว่าวันนี้อาร์เซนอล
อืม เฮ้ยโห
หลังจากที่ตบ พี เอส วี ไป เจ็ดหนึ่งจะฟอร์มยังไงนะในลีก
อืม เรื่องคลิปหลุดเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำชิ่ง
โอ้โหเฮ้ยเอายิง กองหน้ากูโอ้โห้
โอ ยหักเยอะไปหน่อย
เอาแล้วเอาแล้ว
แต่ว่ายิงแรงกว่าฮาวเวิร์ดนะอันนี้อืมนี่น้ำหนัก
อ่าใช่ใช่ เออ คือผมผมผมรู้สึกว่าไม่อยากอ้าวเฮ้ยเอายิง
ไปแล้วพื้นที่ยิง
เออยิงไปก่อนยิงก่อนยิงไปก่อนยิงไปก่อนเออ
เออสักหน่อยเอาตรงกรอบก่อน
โอ้โหย้อนย้อนย้อน
โอ้โหย้อนหลัง ได้อยู่
อืม โอ้โห
สวยเจ้าบอล ยิง
เฮ้ยโอ
โอ้โห้
ย อืมลูกกูเกือบหล่อแล้ว ดูดิโอ้โหเป็นไงดูจับบอล
จับบอลลั่นๆเลยอุ้ยโค้งนิดดีอีกนิดนึงนี่
เฮ้ยมันจับบอลเพื่อเล่นต่ออ่ะ
จับไม่ดีกลาย กลายเป็นดี
เออ มันลั่นเหรอ
ลั่น
อย่างเงี้ยนะ
ใช่
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ
ไม่ได้ตั้งใจ
โอ้โหว่ามันเทพจังวะ
มันจับท่านี้แล้วบอลโดนเด้งไปทางนู้นมันจะตั้งใจได้ไง
โอ้โหแต่มันก็ปฏิกิริยาไวอยู่นะ
แต่บอลมันมาจากข้างหลังไงเออเข้าใจได้
แต่ปฏิกิริยาไวอยู่นะดูไม่รู้เลยว่าจะลั่นนะ
อืม คนดูบอกโอ้ยต่อบอลกูจะหลับแล้ว
กรุ๊ปไรเดอร์เลย
อะไรอ่ะ
เกือบ
อ๋อ
เนี่ยงง
เออวะ
ถ้าเด็กรุ่นใหม่ได้ฟังไหมกรุ๊ปไรเดอร์
กูไรเดอร์โอ้ยฟังรู้จักเพลงดังจะตาย
อ่า อ๋อ
นักร้องนำชื่อบุเรงนองใช่ปะล่ะ
ไม่ใช่แบบมาเลย จะรั่วกูจะรั่วเอา
ไม่แก้กูอ่ะ
โอ้โหจะไปบุเรงนอง
บุรินบุรินเออพี่บุริน
เออบุริน
เอาละสวยแล้วไง เสียฟาวล์ลงอันตรายด้วย
โอ้โหเดี๋ยวบูโน่ปั่นฟรีคิกอีก
สังหรณ์สังเห่าใจไม่ดี
เฮ้ยโอ้โห
กูบอกแล้ว ว่าสังหรณ์สังเห่าใจไม่ค่อยดีเลย ยิงสวยสัตว์เลยอ่ะ
แม่งแมตช์นั้นแม่งก็ยิงฟรีคิก
เออยิงสวยมากเลยอ่ะ
แม่งอันตรายชิบหายแล้วโดนยิงท้ายครึ่งแรกแก
หมดสิทธิ์เลย
อ๋อ ไอ้แก้ว นอกจากไม่เอาอะไรแล้ว ก็ไม่เอาอะไรแล้วจริงๆครับ
นี่มุมนี้สวยเลยนี่เลย
ดูดิโอ้ย
โอ้โหหมดสิทธิ์อ่ะยิงเงี้ย
กระโดดกระโดดให้มันสูงหน่อยไม่ได้เหรอวะ
ยิงแรงมากเลยเพราะมันต้องสิบหลา
เฮ้ยโดนสวนอีกแล้ว โอ้โห เอ้ยโอ้โหเหนียว
เชี่ยเลโน่
โอ้
โคตรพ่อโคตรแม่
ลาย่า
super save
ลาย่า
อ๋อโทษที
ไม่ใช่เรโน่
อ๋อโทษที
โอ้โห
เก่าเชียว
อืม โหแล้วโยนมาจังหวะไปะเลยนะ โอ้โห
มันก็ยิงดีแล้วอะแต่ระยะเซฟ
ยิงดีแล้วแต่ระยะ
สุดตีเลย
เนี่ยในเกมอ่ะสุดยอด จุดโทษไม่เอา ครึ่งแรกก็คือบุกยับอ่ะแต่จบไม่ได้ แต่ตอนนี้แมนยูบุกอ่ะ เฮ้ย โอ้โห เป็นไง
มันยังเซฟอีกนะ แพ้เลยแพ้แพ้จบมันจบตั้งนานแล้วตอนนี้ไม่ได้แชมป์แล้ว
เออ
เก้าเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วเลี้ยวพูลเลี้ยวพูลแชมป์จะแชมป์แล้วตอนนี้
จบแล้ว จบตั้งแต่เราพลาดสองเกมมาแล้ว
โอ้โหมันก็ยังจะเซฟดอก
โอ้โห
จานดู
โอ้โหดูดิขา
จานดู
แต่ไขว้ไม่ได้ห่างตัวมากนะ
อืม
ถ้าฉีกหน่อยนะว่าโดนแล้วล่ะ
แต่ก็เซฟอยู่ดีอะเซฟก็คือเซฟอะ
เออแต่ก็เซฟอืมแต่ก็เซฟปฏิกิริยาระยะแล้ว เฮ้ย เอ้ อะไรอีกแล้วเว้ย
มาแล้วเว้
เฮ้ยเอาไปห้าไปห้าเอ้
ย เดแคนไล
ยโอ้โหแม่งกูง่วงมานานแล้วเนี่ย
ท์ โอ้ยิงหายเลย
เออมันต้องยิงงี้นี่กูบอกแล้วแถวสองเนี่ย คีนคีน เอาเว้ยเอาเว้ย
มีหน้า แก้ไขอะไรบ้างซื้อกองหน้าครับซื้อกองหน้าซื้อ ผู้เล่นเกมลุกเพิ่มแล้วก็ซื้อกลางมาแทนตัวที่จะออกแค่นั้นเอง
โอ้ย
น่าจะได้ลุ้นแชมป์ละเต็มตัว อู้ยิงดีมากชนเสาเลยไม่ต้องเซฟเลย
อืม
ทิมเบอร์แหวกมา ก็ต้องเลี้ยงกินตัวงี้บ้างเนาะ แต่กูเศร้าใจตรงที่ว่าคนที่ทำแบบนี้ได้คือเป็นแบ็คขวาทีมเราเนี่ยแหละ ไอ้ปีกเราเสือกไม่ทำ
ปีกเงียบ เออโอ้โหขี่
สุดตัว
เออเอาปล่อยไหลว่ะ ไปแล้ว
ไปแล้ว โอ้จับบอล
เอาเร็วยิง เออยิงแม่มันก่อน เออให้มันมีเขี้ยวเล็บมีอะไรหน่อย เกรงใจอีกกักกันอีก เอ้ยอย่าลงแล้ว
ยิงเองแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
เรียบร้อยไหม
โอ้โหมันเอาเรื่องว่ะ มาเก่งกับกูเนี่ย เนื้อเก่งกับทีมใหญ่จริงนะแมนยูเนี่ย เทนี่ไปตัดหลังแทง สวย ยิง โอ้ยทำ
อุ้ย โอ้ ยเฮีย ใครอะเทนี้มาไม่ใช่
เดียรี่ อ๋อ
ยิงเหมือนไอ้ปอนเลยว่ะ โอ้ยล้ำล้ำล้ำอยู่ดีล้ำอยู่ดี
โอ้ล้ำ
แต่ก็เฮียอยู่ดีอะ
โอ้โหแต่มันน่าเข้าไง
แต่มันต้องเข้ากรอบอย่างน้อยอะ
เออ เฮ้ย เฮ้ยจาน โอ้โห เฮ้ยจับไป
เชี่ย
เชียนเค
เอาลังคนที่นักใครมองทีมเหมือนจะยอมรับได้ยังว่าลายานี่ top top ของลีกยอมรับได้ยัง
เออ ไอ้เชี่ยกูนึกว่าโดนแล้วเนี่ย
เออร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเมื่อกี้ ต้องโดนแล้วอ่ะ กูนึกว่าแบบแพ้แล้วท้ายเกมเมื่อกี้เนี่ยใครที่ไม่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากกดเป็นกำลังใจให้ทีมนางเอกและพวกเราด้วยนะครับผมวันนี้ก็ไม่ได้พูดประโยคเด็ดนะ
<laughs> เออ
เจอกันใหม่ในการไลฟ์ครั้งหน้านะผมก้างสตาร์เดี๋ยวอาจจะหา topic มาไลฟ์เหมือนเดิมนะครับ
อืม
โอเคลาไปก่อน
ครับผม
เจอกันใหม่นะบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายทุกคนครับ
ฝันดี